ถ่ายแล้ว
นี่นะคะ นี่เป็นฝรั่งปลูกเองในสวนนะคะ สายพันธุ์ฮาวาย
เพราะนั้น
แดงมากเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
แตงโมนะ
สีเหมือนแตงโมมากเลย แต่จะมีรสชาติแบบหวานเปรี้ยวเหมือนเบอร์รี่อะค่ะ มันจะไม่หวานเจี๊ยบนะคะ อืม อร่อยค่ะ
บินมาตั้งแต่แม่น้ำทะเล
หอมไหมน้องหอมไหม
ที่ต้นเจียตัด
เดี๋ยว
อ่ะ กัดแล้ว อืม ชิ้นเดียวไม่พอค่ะ กินได้เรื่อยๆ
เม็ดไม่เยอะมากนะ
ใช่
ผ่าเป็นเสี้ยวเหมือนแตงโมเลย นะ
ถ้าเป็นแตงโมต้องกินแบบนี้ไง
ชิมชิมชิม
คือดีอ่ะ
เปรี้ยวนะ เอาไว้ คั้นน้ำ มันเป็นพันธุ์ที่เข้าไว้คั้นน้ำ
อืม
คั้นคั้นน้ำแล้วใส่น้ำเชื่อม